สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดครับ
มาพ้อกันอีกคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะเหมือนเดิม
เส้ นเก่าเหมือนเดิม
<laughs> การใช้ชีวิตคู่รักไทยลาว
ยามเช้า
มาทำอะไรนี่
อ่ะมาจับให้มา
ฮะ
อ่ะ มาเฮ็ดแนวกิน
มาเห็นแนวแซ่บ
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันคือเก่านะครับ
แนวแซ่บคือหยังเมนู
มื้อนี้เมนูปลาดุก
ปลาดุกสองตัว
ปลาดุกสองตัวนะครับ
จะมาออมใส่ผักไช
ผักไส้ขี้นกนะครับ
แม่นเตรียมอุปกรณ์เบิดแล้วนี่
เตรียมครับเตรียมไว้เรียบร้อยมีแต่สิดำเนินการ พุ่นดังไฟ
แม่น ดังไฟ
ควนอุดเอาอยู่พุ่นนะครับ
แม่น อันนี้ก่อนอื่นเราก็จะมาตำเครื่องก่อนเนาะ
ตำเครื่อง
ตำเครื่อง
ใส่ หัวตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่าหัวตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
แม่น
อ่ะ
หรือว่าเจ้ามาตำให้ข้อย
คนหนึ่ง
<laughs> นี่
อ่ะซอยนั่นใส่ครกกันจังค่อยไปคั่วปลา
ใส่ครกก่อน
จังค่อยมาตัดปลาแล้วก็ มาใจใบ ผัก
ผักไชเนาะ
เหมือนเดิมนะครับ ครัวบ้านๆอาหารอีสาน
แม่น
<laughs> มื้อนี้เปลี่ยนมุมแหน่จักหน่อย อ่ะอันนี้ไว้นี่ไม่ย่าง เฮ็ด อันนี้จะ ใจผักใส่นะครับใจผักใส่
ใส่หลายบ่นี่ผักไอ้
ใส่หลายๆรส
ผักหอมนี่
ใส่หลายมันก็ใส่หลายหอมหลาย
บ่
เผ็ด จวดจาดแหน่จักหน่อย
ซอยกันเฮ็ดจั่งแซ่บนะ
กระเทียมใส่จักหัวหนึ่งโลด ครึ่งหัวนะ เขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ เขาว่าเขา อันนี้เขาจะตัดครึ่ง ว่าซั่น ตัดครึ่งสิ เขามางุ้มลง งุ้มลงทุบเปะว่าซั่น ลองเบิ่ง
มันสิบ่ปลิวบ่บ่ เออออกอีหลีเนาะ เอาหัวสิไคร้ก็ใส่สามหัวเนาะ
แม่นบ่
ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ
มันจะตัดข้าวมันบ่เฮ็ดให้มันคาว
แม่น
แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ เป็นสมุนไพรเป็นยานั่นล่ะยาสามัญประจำบ้าน สมุนไพรใกล้ตัว ไป
พอเราไปมาพริก ตำอันนี้บักพริกดิบเราใส่เป็นหน่วยเลยเนาะ
ไป บักพริกดิบใส่เป็น หน่วย อันนี้บักพริกแห้งใส่นี่ละบักพริกดิบใส่เป็นผัก
แม่น
อันนี้ใบมะกรูดก็ใส่แล้วนะเอาซ้ำนี่เตะ
ใส่แล้วแม่น
ใส่ละเกลือใส่หน่อย
บัดนั้นเราก็เอามาใส่เป็นแผ่นเอา เนาะ นี่ ซื้อมา55 บาทปลา ครึ่งกิโลกว่า6 ขีดเนาะ จั่งซี้แหละอันใช้ชีวิตเนาะ <laughs> ไม่มีคอนเทนต์แล้ว
<laughs> บ่แม่นคอนเทนต์นะครับบ่แม่นคอนเทนต์คือเป็นการใช้จริงๆโลด รู้สึกว่ากล้องมันจะไกลไปเนาะ
มันก็สวยอยู่
สวยว่าเอาตาม แบบนี้โลดเนาะ มุมกล้องมุมกวักมุมกว้างหยังก็บ่ต้องหยังหลายละเอาส่ำจั่งซี้โลด
ฝากเป็นกำลังใจให้เราเด้อ อยู่แบบนี้แบบบ้านๆง่ายๆเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆ
ช่วงเวลา บ่มีงานว่างก็มาเฮ็ดกับข้าวนำกัน
งาน
ถ้ามื้อใดมีงานเฮ็ดก็แบ่งหน้าที่กัน
ช่วงนี้หนักใจนะครับผม
หนักใจอยู่
หรือว่าหนักใจในเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ มันบ่ดี ก็คือเทียบกับเรากับเพิ่นก็คือกันหั้นล่ะเนาะ
ทั่วไปนะครับผลกระทบทั่วไปเลยล่ะ
แม่น ขนาด เป็นอันชาวไร่ชาวสวนอิหยังนะ เป็นสวนยางอิหยังหั้นนะ ก็ ราคาลงเดะเนาะ
ลง ยางราคาตกต่ำมากตอนนี้
มีแต่ข้าว
เขาขึ้นเพราะว่า ยามนี้เขามันยังเป็น ลางคนเขายังเป็นเม็ดเขาอยู่
แม่น
ยังบ่ได้ลง หน้าก็มี
นั่นแหละ
ฝนก็ดีแต่หัวปีเกินปีนี้ หลายๆสถานที่หลายๆพื้นที่น้ำท่วม
อันนี้ก็แล้วหัวบ่ต้องผ่าดอกเนาะ หัวบ่ผ่าบ่
ถ้าผ่ามันก็จะผ่าตัวเอาเม็ดใหญ่มาผ่า
โอ้
มันจะบ่สุกบ่เพียงกัน
เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่ง อันนี้เฮาก็มาเริ่มคนเลยเนาะใส่หม้อคน
คนคน คน
คน
คน คนคนก็คือคนเข้ากัน นี่เครื่องที่เฮาตำไว้
เครื่องตำ ใส่น้ำปลาแดก ของลูกค้าเนาะ ใส่หลายบ่นี่
ใส่ให้มันนัวหมดเลย อีกหน่อยหนึ่งก็ได้เพราะว่ามัน
พอแล้ว
เจียน้ำมัน
มันสินัวหลายโพด
เกลือใส่กับไอ้ บักพริกแล้ว
ใส่หลายบ่เจ้าใส่หลายบ่
ก็ยุบมัน นึงเอาใส่อีกก็ได้
คนให้มันเข้ากัน ปลาดุกสองตัว
ผัก นี่บักพริกสด นี่เนี่ยผักใส่
บักพริกสด
ไปเก็บเองได้นี่
ใส่หลายก็แซ่บหลาย <laughs> แต่ว่ามันแสบท้อง
แซ่บ
แสบท้องบัดนี้ พอแล้วล่ะบัดนี้ น้ำล้างครกใส่หน่อยหนึ่งก่อนนะ
ตัวนั้นไปล้วนก่อนแล้วก็มา ใจผักใส่ไปใส่เบิดนี่ล่ะ
เอาลงตำแล้วบัดนี้
เอาลงตำรถ มื้อนี้ดังทานเนาะ
ดังทาน ใจเย็นๆ
ฟืนมันเปียก
เปียก
ทำไมฟืนถึงเปียก
ฝนตก
นี่อันนี้ก็จะมา พอดีอันนี้ฟดอันนี้ เปลี่ยนสีก็ผักแล้วพอดีไปเฮ็ดผัก ป๊าด
ใจผักไส้บัดนี้ เบิ่งอัน
ไปเก็บเองนี่นี่
พ่อใหญ่สำริดเอาไปแช่
ไปเก็บ
ไปแช่น้ำ
เออแฮงก็งามคือเก่า
แช่น้ำก่อนแล้วจังมาใจนี่ตาก็เลยว่าเอ้าคือเอาไปเฮ็ดแนวนั้นคือบ่ใจก่อนแล้วจังมาล้างว่าซั่นเด้
ก็เลยถามกลับขึ้นว่าเอ้าเอาใจอันเอาไปล้างก่อนแล้วค่อยมาใจมันใจบ่ได้บ่ซั่นดอก
<laughs>
มันก็คือเก่านะครับมันอยู่ที่ ขั้นตอน1 2 3ซื่อๆมันก็บ่แม่นล้างน้ำแล้วมันสิละลายเนาะ
มันก็บ่ละลาย
มันก็บ่ละลายแหละไปกับน้ำมันก็ยังใช้ได้ทำได้เหมือนเดิม
ไปเก็บอยู่ทางหลังวัดนี่
ไปเก็บอยู่อันสระห่างหลังวัด
งาม
บ่แม่นหลังวัดในวัดเลยล่ะ
ในวัดหลัง
ในวัดด้านหลัง
ด้านหลัง
ป่าย่างเนาะครับผม โอ้งามคัก
งามแฮง
อ่อนเอเล่เก็บมาใหม่ๆเลย มาเบิ่งปลาก่อน
น้ำจะฟดแล้วเด้
โอ้โห เดี๋ยวปลามันจะคนหลายบ่ได้
อ๋อใจผักแล้วเฮาก็มาเบิ่งหม้อมาเบิ่ง สุกแล้วล่ะนี่ เฮาจะมาใส่ ผักไชเนาะที่เฮาใจแล้วนะป๊าโธ่ได้บักหลายๆงาม
แต่เบิ่งว่ามันยบแล้วมันสิได้หลายปานใด
ๆมันก็ได้หน่อยๆ
กินแล้วจะ
ป๊าโธ่
กินเลยแก้เบาหวาน
แม่นอันนี้ซ้ำนี่นะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันยุบว่ามันได้ส่ำใดเนาะ
ปิดฝาใส่น้ำ ผักยุบจบ เอาบ่ต้องคนดอกผักมันไอ้ปลามันสิมุน
อ๋อ มาเบิ่ง ยุบแล้ว ผักไซ
อื้อหือ คนเบิ่งดู
ป๊าดโถ เมื่อกี้เต็มหม้อหมด ได้ส่ำนี้
<laughs> โอ้ย ได้กินแซ่บๆ แล้วมื้อนี้
คนส่ำนี้ก็พอแล้วนะ
อ่ะ คนให้น้ำมันเข้าซะ
โอ้
อ่อม
โอ้
อื้อหือ
ป๊าดโถ
อ่อมปลาดุก
เป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งแม
อื้อหือ
ตักแล้วเด้บัดนี้
อ่ะ ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินนะ ขนาดบ่คนปลาก็ยังมุ่นหมดแล้ว
<laughs>
เห็นบ่
ช่างเถอะ
ผักไซมันอยู่ <laughs> เสียเป็นกองแบบนี้
เออ ได้ส่ำนั้นบ่
<laughs> ได้ส่ำนี้
ปาด
นี่พี่น้อง ได้ส่ำนี้นี่
เอาเบิดเลย
โอ้ย แบ่ง แบ่ง แบ่ง
เอาแบ่งว่ะ มัน
แบ่งครึ่งหนึ่งนะ เอาครึ่งหนึ่งไว้นี่เนาะ นี่ ปะโท ปะโท โท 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 หอม หอม บ่ต้องซิมเลย แซ่บแล้ว
บ่ต้องซิม
แม่น นี่
ปาด นี่ครับพี่น้อง
มา สุกแล้ว มากินข้าวนำกันเด้อ อาหารของเราวันนี้
เฮ็ดกับข้าวกับปลากินส่ำนี้ละนะครับ
แม่น อ่อมปลาดุกใส่ใบผักไซเนาะ
กินง่ายๆ บ้านๆ
กินง่ายๆ พร้อมกับสายฝนตอนนี้
ฝนก็ตก
ฝนกำลังย้อยมาแล้ว เอ้า
เจอกันคลิปต่อไป
มากินข้าวนำกันเด้อ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนแด่เนาะ รอบนี้บ่มีคอนเทนต์แล้ว ต่อไปนี้
<laughs>
มีแต่การใช้ชีวิตจริงเนาะ มื้อนี้
ก็ทุกคลิปก็ใช้ชีวิตจริงมานั่นแหละ
แม่น นะครับ ทุกคลิปก็ใช้ชีวิตจริง แล้วก็มีคอนเทนต์แน่ บัดนี้ก็คอนเทนต์มันก็สิยากแล้ว
<laughs>
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนต่อไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับ
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย